นี้เกมแดกสยองจะพาไปดูถ้ำกันครับถ้ำที่ตกสำรวจ กำลังพาไปถ้ำนะครับ ถ้ำโกโบรินะครับจะเข้าไปสำรวจ หาทองกัน ร้อนน่าดูเลยครับ ถ้ำที่ยังไม่เคยมีใครมาสำรวจมาก่อนเลยนะครับ เกมแดกสยองจะพาไปนะครับ ถ้ำที่ไม่เคยมีใครสำรวจมาก่อน สนับสนุนโดยรถเสกฟรีเวย์ครับ อนุเคราะห์ให้รถมาสำรวจถ้ำ ผลไม้